ว่าสิบ่ตายกะดันมาตายให้ไทยบ้านมวน เห็นบ่อแตกมาสวนสวนหลายสมมากินบ่แมนมาซอย ขางัวขาหมู สู้กันจักลาบจักก่อย แล้วตากใส่ถ้วยน้อยๆ มาตั้งให้คอยอยู่ข้างกะโลง ขี่ทูบขี่เทียนไหลย้อย ใส่ถ้วยลาบก้อยไผสิกินลง แรงมามนพระตั้งว่าชีองค์สวดอภิธรรม ว่าแต่ความเก่าซ้ำๆจบปรับหลับซองใสต้องหลับทรงเป็นให้ได้พระกับว่ายาง
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวละ
วันนี้พ่อตาพระวิทย์บ้านได้วันนี้
เป็นหยัง
พ่อพระวิทย์บ้านโบกไผ่ไฮโลตั้งวง
งานเฮือนดี
เมียคอยกะพ้อยห่วมวง ลูกเก็บค่าตรงจังแม่นเหลือใจลาย
เออ
อยากลูกมาเล่น
เออ
น้ำเขาเฮาผันตายแล้ว คนฟังเสียงห้องแซวแซวชุ่มอยากไฮโลเขาแล้วบ่ใจ จากเบียร์จากเหล้าต้มเข่าเลี้ยงแขกหญิงชาย ปล่อยเฮาหิวจนขุ่นใจ เหมือนมีรถไฟแล่นอยู่ในท้อง
เอาพอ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 อย่าไปเว้าขายหน้าเพิ่นคักหลาย
ว่ามันเท่านี้เด้
ยังมีอีกตี
จนหอดมือเผา
แน่
เอาพิธีกรมาอ่านประวัติ
แมนก้อนเผา
คอยเงิดเจ้าของขนาดความสัวบ่มี มีแต่ความยอง
งามความดี
ส่วนเมียของคอย
เป็นหยัง
พายเป๋าน้อยคอยไหวรับซองพอมาเปิดหอดโลงซองยงแต่นำซองจนไปไม่คอย พอตายครบวันที่ลอย จ้างท็อปธนาชัยมางาน จังเป็นมวลหนอสู่
สวดสวดให้เล่าแน่
แต่ยังเป็นคนคือมาจ้างกูเบิ่งแน่หมอลำเสียงสะกิดใจ มาตายไปแล้วจ้างมาชะแตกอีหยัง